แนมกล่องบ่
อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงครับมื้อนี้ยายแต๋วยายแต๋วนี่แนมบ่งองบ่เบิ่งยายแต๋วสิทำการนวดนวดนวดให้ลูกชายเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดคลิปก่อนยายแต๋วนวดใส่ใส่สูตรได้สูตรโบราณยายแต๋วเฮ็ดหยังแหน่ใส่เอามาให้เบิ่งก่อนยกมาให้เบิ่งใส่หยัง่ใส่ยาหมอง
นี
<laughs> ยาหมองนวดให้ลูกชายครับพี่น้องเด้อ
นี่อย่ามอง
เอาครับเบิ่งบรรยากาศอุ้ยนวดแห้งเลยทีครับยายแต๋วบอกว่ามานี่เนาะมานี่เนาะเดี๋ยวแม่นวดให้เพิ่น ยายแต๋วเอายาหมองนวดข้อให้ลูกชายแหละครับพี่น้องครับเบิ่ง
นี่
<laughs> เจ้าจะใส่หลายแต่มันออกห่อนได้ยาย
นี่บัดพ้นใจแม่นะเอาหอนวูวือ
เออก็หอกห่อนข่อยเห็นว่าเจ้าเจ็บข่อยใส่ให้นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับยายแต๋วนะครับโอ้ยบ่ให้เห็นหน้าเลยเว้ยเอาให้เห็นหน้าแน่นี่ให้พี่น้องเฮาเห็นหน้าแน่นี่อ่านะ
นี่เห็นบอลูกหลาน
<laughs> นวดให้เลย
นวดให้ลูกชายหลา ลูกชายหลาใส่แม่
บาปคักนะพี่น้องเออนะครับมึงเอ้ยบาปแน่นอนนะ
เออ มีแต่แม่ใส่ลูกลูกใส่แม่
เอ้าใส่ตอนมีชีวิตอยู่ตัวเนาะพอหมดบุญไปแล้วบ่ฮู้ใส่เด้อืมอืมโอ้ใส่หลายแท้พอแล้วบ่น่ะ
พ่อ พ่อบอก
แล้วแล้วมันสิเซาอยู่บ่
เจ้า
โอ้ยไม่ขอยว่าบ่เซาดอกครับยายแม่นะครับยายแต๋วแข็งแรงนะครับนวดให้ผู้ชายได้นะครับนวดข้อนี่นี่นะครับนวดให้เดี๋ยวพาไปเที่ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกอาทิตย์หน้าจะพาไปเขาใหญ่ครับอาทิตย์หน้าจะพาแม่ไปเขาใหญ่นะครับสูงเนินครับไปอยู่ไกลๆนะพี่น้องร้อยกิโลนะครับพาขี่รถเลาะอีกนะครับให้พักก่อนนะครับอาทิตย์นี้ไปมาแล้วนะครับเป็นยังไงม่วนบ่ไประยอง
มวน
ม่วนแบบใดว่ายานข่อยเห็นแต่ว่ายานทะเลน้ำทะเลจมเจ้า
มวน เอ้ยน้ำทะเลกูยานน้ำทะเลสู
อืม
กูไปกูก็บ่เคยเห็น
อืม
กูละยานบักน้อยพากูลงกูละตากูขาวหมด
โอ้ยยังสูว่าซั่นโอ้ยเว้าเอ้ยมีแฮงเด้แม่นวดให้นี่บ่เซาดอกบ่นั่นบ่นั่นบ่บ่เจ็บดอกคือนึงลงอู้คอลั่นกึกๆเลยเอามานี่เดี๋ยวสินวดให้ลูกชายสินวดให้
พ่อ เออออกหอนยังบ่ทันเศร้าอยู่
นะเปิดเปิดฝาเปิดฝาเปิดฝาให้ลูกชายเอานวดให้แม่ล่ะบัดนี้
อ่า เอ้ยบักน้อยตุยหลายเว้ยนี่หนวดบนบาน
<laughs> มันว่าได
เออ
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแนวนวดให้นี่
นี่บาไลทั้งผิด
นี่ถือคิงเพิ่นติน้อ
<laughs>
ออกฮ้อนบ่
เอ้ยจับแห้งเว้ยจับถึงเอ็นซักเด้อ
<laughs> ซักที่ล่ะ <laughs>
เออ เอ้ย
เป็นจั่งใดมันขอยว่ามันข่อยนวดดีกว่าเจ้านวดให้ข่อยได้แม่
มี
นะครับนวดนวดให้นะ
ใช่ล่ะเขามาเบิ่งปานใดล่ะบ่เห็น
ก็บอกเขาที่ละมาเบิ่งลูกชายหลายๆแนวซะ
อ่ามาเบิ่งลูกชายหลายๆในเนาะเขานวดให้ <laughs> โอ้ย เฮ็ดแห้งเว้ยหมอนี่ สลบตายล่ะ
เอาครับพี่น้องบ้านเฮาสำหรับคลิปนี้ครับจบไปเพียงเท่านี้นะครับหยอกแม่หลินซื่อๆนะครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี เด้อสวัสดีครับผม